สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีก เทื่อหนึ่งนะครับ กับช่องมาราธอนฟาร์มเฮาเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งโคกหนองนาเนาะโคกหนองนาขุด สามไร่นะครับ มื้อนี้ก็ขุดเป็นวันที่ วันที่ที่สามเนาะ พิกัดตอนนี้ก็อยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาย่างมาเบิ่ง ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมง แลงเนาะ อาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินเนาะ ขุดกลับเป็นวันที่สามเพิ่นว่าน่าจะแล้ว ในมื้ออื่นนี้เนาะ ขุดนี่ก็เป็น ในในสามไร่นี่ก็มีสองหนองแล้วก็มีคลองใส่ไก่เนาะ เดี๋ยวผมย่างเดี๋ยวผมพา ย่างเบิ่งรอบๆเนาะ สระนี่ก็ความลึกประมาณเจ็ดเมตรได้เนาะ ถือว่าลึกอยู่ ตอนนี้น้ำก็ น้ำออกบ่อเนาะ น้ำใต้ดิน ตรงนี้ก็ เป็นสวนฝรั่งกิมจูเนาะสวนมักซิดาเนาะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มห่อแล้ว ได้ประมาณแปดเดือนแล้ว ผมปลูกมาก็ได้ ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า ปุ๋ย ขี้งัวเนาะ ขี้งัวขี้ไก่ ก็ถือว่า ขุดนี่ก็สวยงามเนาะ แต่ยังบ่รู้ว่าจะปลูกหยังแหน่ ขุดแล้วก็น่าจะ เอาเฟืองมาห่มดินไว้เนาะ ห่มดินเป็นดินใหม่เนาะดิน ก้นบ่อ ปลูกหยังก็ยังบ่ค่อยงามปานใดเนาะดินก้นบ่อ ดินที่บ่มีแร่ธาตุหยังเนาะบ่คือ ดินหน้าดิน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมพามาอัปเดตเบิ่งใหม่ พุ่นแหละครับตอนเสร็จ ตอนขุดเสร็จพุ่นแล้วเนาะ ฝากติดตาม แหน่เด้อขอบคุณครับ